สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวปัตตาเลี่ยนตัดขนน้องสุนัขนะคะ จากแอป Shopee นะคะ มาเปิดกันนะคะว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะ เปิดออกมาปุ๊บก็จะเป็นลักษณะนี้นะ คู่มือตัวนี้นะคะก็จะห่อแพ็กเกจมาแบบนี้เลย อันนี้ในราคา สี่ร้อยแปดสิบหก บาท รวมค่าส่งเรียบร้อยนะจะให้น้องตัวปัตตาเลี่ยนมาแบบนี้ ถ้าเราเปิดปุ๊บ เนี่ยมันก็จะมีโชว์เปอร์เซ็นต์แบตแบบนี้เนาะ นี่คือค่อนข้างแรงนะค่อนข้างแรงนะ ส่วนตรงใบมีดของเขานี่ก็เป็นแบบสแตนเลสอย่างดีเลยนะ ดีดีถ้าเกิดเป็นพลาสติกนี่คือแบบใช้ได้แป๊บเดียวก็พัง แต่เราจะดูข้างกล่อง อะไรไม่รู้ใช้ไม่เป็นนะให้สายชาร์จมาแบบนี้เลย เออ สายชาร์จเป็นไรสาย แล้วก็มี เอ่อ ที่รองเบอร์เนาะ เบอร์หนึ่งถึงเบอร์สี่นะ แล้วก็มีหวีให้ด้วย นี่แกหวีเก็บหัวชาร์จ มีอะไรก็ไม่รู้ ก็มีอันนี้ นี่ อันนี้ก็อันนี้ก็มีตะไบให้สำหรับแบบรับของใบมีดด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีใช้อีกทีหนึ่ง ตัวเครื่องนะคะ ตะไบหนึ่งอัน แปรงทำความสะอาดใบมีดเนาะ ก็แบบสมมติว่าเวลามีขนอะไรใช่ไหมก็ปัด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 ออกเลยประมาณนี้เนาะ เออนี่แหละวิธีการใช้งาน เป็นตัวปัตตาเลี่ยนฉันว่ามันน่าจะแถมกรรไกรมาให้นะ มันเป็นร่องกรรไกรแต่ว่าในกล่องไม่มีกรรไกรนะกล่องนี้ก็เป็นน้ำมันหยดใบมีดเนาะ นี่แหละแกก็คือทั้งหมดในกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ ซึ่งเราเคยซื้อแบบ ราคาถูกมาใช้แล้วมันใช้ได้นิดนิดเดียวนะ แล้วมันก็ไม่เข้าอีกเลย ซึ่งเดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาดูว่า จะสามารถไถขนเฮียแบ็กได้หมดตัวหรือไม่นะ โอเค จบการรีวิวสำหรับ เอ่อ Kemei เค เอ็ม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง รุ่นนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีว่าจะใช้ดีหรือไม่นะคะ หลังจากที่เราได้ไปทดลองตัดกับเฮียแบ็กนะคะ เดี๋ยวจะกลับมารีวิวใหม่ บ๊ายบาย